คอลัมน์คันปาก รอดูความจริงใจรัฐบาล เป็นคนหลากความสามารถความรู้รอบตัวเยอะ สำหรับเสี่ยอ๋อ ธนพรสมศรี อดีตเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือ สกสค ตั้งแต่พ้นตำแหน่งเลขาธิการ สกสค ไปไม่กี่ปีก่อน กลับไปทำเกษตรและธุรกิจปุ๋ยอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี เห็นแวบๆว่าไปดีเลยทีเดียว ส่วนงานการเมืองช่วงนี้ยังไม่ชัด ขึ้นอยู่กับรุ่นพี่สุดที่เลิฟ เสี่ยตั้น ณัฐพล ทีปสุวรรณ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสสหลายสมัยจะเอาอย่างไร แต่ที่แน่ๆ ถ้าคิดจะกลับไปทำพรรคการเมืองอีก พรรคนี้ต้องไม่วนเรืออยู่ในอ่าง เป็นพรรคทันสมัย ตอบโจทย์คน สอดคล้องสถานการณ์ปัจจุบัน ที่สำคัญ ยึดมั่นชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ แต่แม้จะพักงานการเมือง รอนกหวีดเลือกตั้ง แต่ข่าวสารบ้านเมือง เสี่ยอ๋อเกาะติดไม่แพ้ใคร แล้วไม่ได้เป็นแค่ผู้เสพ แต่แสดงความเห็น ทัศนะอยู่ในหน้า Facebook ส่วนตัวอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะเรื่องเกษตรกร เสี่ยอ๋อแตกฉานไม่แพ้ใคร เพราะคลุกอยู่ตรงนี้โดยตรง ล่าสุดแสดงความกังวลชัดเกี่ยวกับการเจรจาภาษีทรัมป์ของทีมไทยแลนด์ ล่าสุดออกมาโพสต์ Facebook ถึงเรื่องข้าวโพด เนื้อหาประมาณว่า ไทยผลิตข้าวโพด ห้า ล้านตัน จากผู้ปลูก สี่จุดห้า แสนครัวเรือน สหรัฐผลิต สามร้อย ล้านตัน จากฟาร์มแค่ สามแสน ฟาร์ม ผลผลิตข้าวโพดของสหรัฐ ต้นทุนต่ำมาก เพราะเขามีพื้นที่ขนาดใหญ่ ประเทศมีเทคโนโลยีเกษตรที่ก้าวหน้าที่สุดในโลก แรงงานมีศักยภาพในการผลิตสูง มีงบประมาณจากรัฐ อุดหนุนให้เกษตรกรมหาศาล ถ้าไทยนำเข้าข้าวโพดสหรัฐที่อัตราภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เกษตรกรไทยผู้ปลูกข้าวโพดคงล่มสลาย เพราะราคาแข่งขันกับสหรัฐยังไม่ได้ ข้าวก็แพ้ไปแล้ว ข้าวโพดถ้ายังแพ้อีก คนรากหญ้าที่ทำเกษตรจะอยู่อย่างไร อนาคตเกษตรกรไทย แขวนอยู่กับทีมเจรจาทรัมป์ เร็วๆนี้เราจะได้รู้ความจริงใจของรัฐบาลชุดนี้ ต่อพี่น้องเกษตรกรไทยกันครับ ไม่รู้เสี่ยอ๋อไปได้ข้อมูลวงในอะไรมา ที่แน่ๆถ้าเป็นเรื่องจริง งานนี้บันเทิงแน่นอน